สาระร้ายตอนที่1เงาในป่าลึก ฉากป่าลึกใกล้ปราสาทร้างยามเย็น ตัวละคร ทารา ชายหนุ่มหลงป่า ระวี หญิงสาวลึกลับผู้มีพลังเวทมนต์ ยม ชายชราลึกลับผู้รู้เรื่องราวของเวทมนต์ เปิดฉากด้วยเสียงลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงนกหวีดร้องไกลๆ ทาราเดินหลงทางอยู่ในป่าลึกใบหน้าเปื้อนรอยเลอะเทอะและเหนื่อยล้า ทารา ช่วยด้วยใครก็ได้ ระวี หลงทางหรือ ทารา คุณเป็นใคร ระวี ฉันคือระวีและที่นี่คือบ้านของฉัน ทารา บ้าน นี่มันป่าลึกนี่นา ระวี สำหรับคุณอาจเป็นป่าลึกแต่สำหรับฉันมันคือบ้านที่เต็มไปด้วยความลับและความลึกลับ ทารา คุณมีอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหม ระวี ทุกคนมีความลับและทุกความลับล้วนมีราคาของมัน ยงปรากฏตัวขึ้นเงียบๆเช่นเดียวกับระวีเขาเป็นชายชราที่มีใบหน้าที่เคร่งขรึมและดวงตาที่ฉลาดหลักแหลม ยม ระวีอย่าเล่นกับเขาเขาไม่ใช่คนธรรมดา ระวี แต่ฉันสนใจเขายม ยม ความสนใจของคุณอาจนำมาซึ่งหายนะทั้งสำหรับคุณและเขา ยม หนุ่มน้อยคุณหลงเข้ามาในที่ที่ไม่ควรเข้ามา ออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะสายเกินไป ทารา แต่ฉันหลงทาง ยม ฉันจะช่วยคุณแต่คุณต้องสัญญาว่าจะไม่กลับมาอีก ทาราเดินตามยมออกจากป่าลึกเขาหันกลับไปมองระวีที่ยืนอยู่ท่ามกลางเงามืดใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความโดดเดี่ยว ทารา เธอเป็นใครกันแน่ ยม อย่าไปยุ่งกับเธอหนุ่มน้อย เธอไม่ใช่คนธรรมดา ทารา แต่ฉันรู้สึกว่าเธอต้องการความช่วยเหลือ ยม ความช่วยเหลือ เธอไม่ต้องการความช่วยเหลือเธอต้องการบางอย่างที่มากกว่านั้น ยมพาทาราไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกล จากป่าลึกทาราได้รับการดูแลและพักผ่อน แต่เขายังคงคิดถึงระวีและความลึกลับของเธอ สาระร้ายตอนที่3เงาแห่งอดีต ยมเล่าเรื่องราวของระวีและเวทมนต์โบราณให้ทาราฟังมันเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความลึกลับระวีถูกสาปแช่งให้มีพลังเวทมนต์แต่ก็ต้องแลกกับความโดดเดี่ยวและความทุกข์ทรมาน ยม เธอถูกผูกมัดด้วยเวทมนต์หนุ่มน้อยและเวทมนต์นั้นกำลังทำลายเธอ ทารา แล้วฉันจะช่วยเธอได้อย่างไร ยม นั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องค้นหาด้วยตัวคุณเอง สาระร้ายตอนที่ 4 การปรากฏตัวของพิมพ์ พิมพ์ปรากฏตัวขึ้นเธอเป็นเพื่อนสนิทของระวีแต่มีความลับซ่อนเร้น เธอมาหาทาราด้วยใบหน้าที่เป็นมิตรแต่แฝงด้วยความเจ้าเล่ห์ พิมพ์ ฉันรู้ว่าคุณกำลังมองหาอะไร ฉันสามารถช่วยคุณได้ ทารา ช่วยฉัน ช่วยอะไร พิมพ์ ช่วยระวีช่วยเธอให้พ้นจากเวทมนต์ที่กำลังทำลายเธอ สาระร้ายตอนที่ 5 ความลับของพิมพ์ ทาราเริ่มสงสัยในตัวพิมพ์เขาค้นพบว่าพิมพ์มีความสัมพันธ์กับกลุ่มคนที่ต้องการแย่งชิงพลังเวทมนต์ของระวีพิมพ์กำลังหลอกลวงเขา ทารา คุณกำลังโกหกฉันใช่ไหม พิมพ์ ฉันทำเพื่อระวีเพื่ออนาคตของเธอ สาระร้ายตอนที่ 6 การเผชิญหน้า ทาราและพิมพ์เผชิญหน้ากันความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างยมพิมพ์ และระวีถูกเปิดเผยทาราต้องตัดสินใจว่าจะเลือกใคร สาระร้ายตอนที่ 7 ทางเลือก ทาราต้องเลือกระหว่างความรักและความถูกต้องเขาจะช่วยระวีหรือจะต่อสู้กับพิมพ์ และกลุ่มคนที่ต้องการแย่งชิงพลังของระวีอนาคตของทุกคนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทารา เพื่อนของระวีคุณต้องการพลังของเธอ พิมพ์ คุณฉลาดกว่าที่ฉันคิดแต่ก็สายเกินไปแล้ว พิมพ์เปิดเผยแผนการของเธอและกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาต้องการพลังเวทมนต์ของระวีเพื่อครอบครองอำนาจและความยิ่งใหญ่ พิมพ์ ระวีเป็นเพียงเครื่องมือและคุณก็เช่นกัน พิมพ์พยายามใช้เวทมนต์แต่ทาราหลบหลีกได้ทันเขาต่อสู้กับพิมพ์ ด้วยความกล้าหาญแม้ว่า เขาจะไม่มีพลังเวทมนต์แต่เขาก็มีความมุ่งมั่นและความรักที่เป็นอาวุธของเขา การต่อสู้ดูเดือดพลังเวทมนต์ของพิมพ์ทรงพลังแต่ทาราก็ไม่ยอมแพ้เขาใช้ความฉลาดและความอดทน เพื่อเอาชนะพิมพ์ ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปยมปรากฏตัวขึ้น เขาเงียบๆและสังเกตการอยู่ห่างๆเขาไม่เข้าไปแทรกแซงแต่เขาก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือหากทาราตกอยู่ในอันตราย ยม หนุ่มน้อยคุณทำได้ดีกว่านี้ ยมเข้ามาช่วยเหลือทาราในช่วงเวลาที่สำคัญ เขาใช้พลังลึกลับเพื่อช่วยเหลือทาราและทำให้พิมพ์เสียเปรียบ ทาราและยมเดินไปหาระวีที่ถูกผูกมัดด้วยเวทมนต์ของพิมพ์ พวกเขาต้องช่วยเหลือระวีให้พ้นจากพันธนาการนี้และเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังความลึกลับทั้งหมด ระวี ยม ทาราและยมพบระวีที่ถูกผูกมัดด้วยเวทมนต์เธอดูอ่อนแอและเจ็บปวดสายตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวาดกลัว ทารา ระวี คุณเป็นอย่างไรบ้าง ระวี ทารา ฉันขอโทษ ทาราจับมือระวีด้วยความรักและความห่วงใยเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อช่วยเหลือเธอให้พ้นจากพันธนาการนี้ ยม เวทมนต์ของพิมพ์ไม่ใช่แค่เวทมนต์ธรรมดามันผูกพันกับจิตวิญญาณของเธอ ทารา แล้วเราจะทำอย่างไร ยม มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น ที่จะปลดปล่อยเธอ ได้ ยมมองไปที่ทาราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ยม คุณต้องเลือกทาราคุณต้องเลือกระหว่างความรักและความถูกต้อง ยมอธิบายถึงทางเลือกที่ยากลำบากของทาราเขาสามารถใช้พลังของตัวเอง เพื่อปลดปล่อยระวีแต่มันจะทำให้เขาสูญเสียบางอย่างที่สำคัญหรือเขาสามารถเลือกที่จะยอมรับชะตากรรมของระวีและปล่อยเธอไป ทาราลังเลใจเขารักระวีแต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะสูญเสียอะไรไปอีกเขามองไปที่ระวีที่กำลังทรมานเขารู้ว่าเขาต้องตัดสินใจ ทาราตัดสินใจเขามองไปที่ยม และพยักหน้าเขาจะใช้พลังของตัวเองเพื่อช่วยเหลือระวี ทาราใช้พลังของตัวเองเพื่อต่อสู้กับเวทมนต์ของพิมพ์การต่อสู้นี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความทรมานแต่ในที่สุดทาราก็สามารถปลดปล่อยระวีได้ ระวีฟื้นขึ้นมาเธอมองไปที่ทาราด้วยความรักและความขอบคุณเธอรู้ว่าทาราได้เสียสละอะไรไปเพื่อเธอ ยมมองไปที่ทาราและระวีด้วยสายตาที่ซับซ้อน เขารู้ว่าการต่อสู้นี้เพิ่งเริ่มต้น ทาราและระวีต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังความลึกลับทั้งหมด พวกเขาต้องหาทางที่จะหยุดยั้งแผนการของพิมพ์ และกลุ่มคนที่ต้องการแย่งชิงพลังของระวี และพวกเขาต้องหาทางที่จะปลดปล่อยระวีจากพันธนาการของเวทมนต์ที่ผูกมัดเธอมานาน ระวีมองไปที่ทาราด้วยความรักและความขอบคุณเธอรู้ว่าทาราได้เสียสละอะไรไปเพื่อเธอ ระวี ทารา ฉันขอโทษที่ทำให้คุณต้องเสี่ยงอันตรายแบบ นี้ ทารา ไม่เป็นไรระวีฉันจะอยู่ข้างคุณ เสมอ ยมมองไปที่ทั้งสองคนด้วยสายตาที่ซับซ้อน เขารู้ว่าการต่อสู้นี้เพิ่งเริ่มต้น ยม ระวีคุณต้องรู้ ความจริงเกี่ยวกับตัวคุณเองเกี่ยวกับเวทมนต์ที่ผูกมัดคุณ อยู่ ระวีตกใจเธอไม่เคยรู้ความจริงเกี่ยวกับเวทมนต์ของเธอเธอรู้แค่ว่ามันเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษของเธอ ยมเล่าเรื่องราวของระวีให้เธอฟังมันเป็นเรื่องราวที่น่าสยดสยอง และน่าเศร้าระวีไม่ใช่แค่ถูกสาปแช่ง ให้มีพลังเวทมนต์แต่เธอยังถูกผูกมัดกับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่ทรงพลัง ระวีรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความหวาดกลัวเธอไม่เคยรู้ว่าชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยความลึกลับ และความอันตรายแบบนี้ ทาราโอบกอดระวีเขารู้ว่าระวีต้องเจ็บปวดมาก แต่เขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ยมมองไปที่ทั้งสองคนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเขารู้ว่าระวีและทาราต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ยมบอกกับทาราและระวีว่าพวกเขาต้องหาทางที่จะทำลายพันธนาการของระวีกับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาตินั้น และพวกเขาต้องหาทางที่จะปกป้องตัวเองจากพิมพ์ และกลุ่มคนที่ต้องการแย่งชิงพลังของระวี ทาราและระวีรู้ว่าการต่อสู้นี้เพิ่งเริ่มต้นพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่น่ากลัวและต่อสู้กับศัตรูที่ทรงพลังเพื่อปกป้องชีวิตและอนาคตของพวกเขาที่กำลังเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาของระวียม เดินตามข้างหลังพวกเขาด้วยความเงียบและความลึกลับเช่นเคย ระวียังคงรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความหวาดกลัวจากการเผชิญหน้ากับความจริงเกี่ยวกับตัวเธอเองเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับพลังเวทมนต์ที่ผูกมัดเธออยู่ และเธอไม่รู้ว่าจะไว้ใจใครได้อีก ทาราพยายามปลอบโยนระวีเขาบอกเธอว่า เขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ และเขาจะช่วยเธอแก้ไขปัญหานี้ ยมสังเกตการกระทำของทาราเขารู้สึก ประทับใจในความรักและความกล้าหาญของทาราเขาเริ่มที่จะเชื่อว่าทาราอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยเหลือระวี ในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางพิมพ์ ปรากฏตัวขึ้นเธอดูโกรธและแค้นใจเธอพยายามที่จะโจมตีทาราและระวีอีกครั้ง ยมเข้าไปขวางพิมพ์เขาใช้พลังลึกลับของเขาเพื่อหยุดพิมพ์และป้องกันทาราและระวี พิมพ์ตกใจกับพลังของยมเธอไม่เคยรู้ว่ายมมีพลังแบบนี้เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถเอาชนะยมได้ในตอนนี้ พิมพ์หนีไปโดยทิ้งคำขู่ไว้เบื้องหลังเธอสัญญาว่าจะกลับมาแก้แค้นในภายหลัง ยม ดูเหมือนว่าเราจะมีพันธมิตรที่ไม่ คาด คิด ยมบอกกับทาราและระวีว่าเขาจะช่วยพวกเขาต่อสู้กับพิมพ์และกลุ่มคนที่ต้องการแย่งชิงพลังของระวีเขาจะใช้พลังของเขาเพื่อปกป้องพวกเขาและช่วยพวกเขาหาทางแก้ไขปัญหานี้ ทาราและระวีรู้สึกถึงความหวังพวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังอีกต่อไปพวกเขามียมอยู่ข้างๆและพวกเขาจะเอาชนะความมืดมนนี้ได้ ไขแห่งการช่วยเหลือ ฉากหมู่บ้านเล็กๆที่ทาราพักอยู่บรรยากาศเงียบสงบแต่แฝงไปด้วยความกังวลและความลึกลับ ทาราและระวีกำลังนั่งอยู่ในกระท่อมเล็กๆพวกเขากำลังพยายามหาทางแก้ไขปัญหาของระวียมยืนอยู่ข้างนอกกระท่อมเขาเงียบและสังเกตพวกเขาอยู่ห่างๆทาราถามยมว่าเขาจะช่วยพวกเขาได้อย่างไรยมตอบด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม และเต็มไปด้วยความลึกลับ ยมฉันสามารถช่วยคุณได้แต่มัน มี เงื่อนไข ทาราและระวีต่างก็สงสัยในเงื่อนไขของยมพวกเขาไม่รู้ว่ายมต้องการอะไรจากพวกเขา ยมอธิบายว่าเขาเป็นผู้เฝ้าดูเวทมนต์โบราณเขามีหน้าที่ปกป้องมนุษย์จากอันตรายของเวทมนต์แต่เขาก็ไม่สามารถแทรกแซงได้โดยตรงเขาต้องให้มนุษย์ตัดสินใจด้วยตัวเอง ยมบอกว่าเขาสามารถช่วยระวีปลดปล่อยพันธนาการจากสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติได้แต่ทาราต้องสัญญาว่าจะปกป้องระวีและไม่ยอมให้ใครมาแย่งชิงพลังของเธออีก ทาราลังเลใจเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำได้หรือไม่เขาไม่เคยมีประสบการณ์ในการต่อสู้กับเวทมนต์มาก่อนแต่เขารักระวีและเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ ระวีมองไปที่ทาราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังเธอเชื่อว่าทาราจะทำได้เธอพร้อมที่จะเสี่ยงทุกอย่างเพื่อความรักของพวกเขา ยมสังเกตการตัดสินใจของทาราเขารู้ว่าทาราเป็นคนดีและเขาเชื่อว่าทาราจะทำตามสัญญาของเขา ยมบอกกับทาราและระวีว่าเขาจะช่วยพวกเขาเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้กับพิมพ์และกลุ่มคนที่ต้องการแย่งชิงพลังของระวีเขาจะสอนทาราวิธีใช้พลังของตัวเองเพื่อปกป้องระวีและเขาจะช่วยพวกเขาหาทางที่จะทำลายพันธนาการของระวีกับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาตินั้น ทาราและระวีรู้ว่าพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยากลำบากแต่พวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังอีกต่อไปพวกเขามียมอยู่ข้างๆและพวกเขาจะเอาชนะความมืดมนนี้ได้ การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ฉากป่าลึกบริเวณใกล้ปราสาทร้างยามค่ำคืนบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความน่ากลัว กลุ่มคนที่ต้องการแย่งชิงพลังของ ระวี ทาราและระวีกำลังฝึกฝนพลังเวทมนต์กับยมยมสอนทาราวิธีใช้พลังของตัวเองเพื่อปกป้องระวีและช่วยเธอปลดปล่อยพันธนาการจากสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาตินั้น ระวียังคงรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความไม่มั่นใจในตัวเองเธอไม่รู้ว่าเธอจะสามารถควบคุมพลังเวทมนต์ของเธอได้หรือไม่และเธอไม่รู้ว่าเธอจะสามารถเอาชนะพิมพ์ได้หรือไม่ ยมปลอบโยนระวีเขาบอกเธอว่าเธอไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังอีกต่อไปเขาจะอยู่ข้างๆเธอเสมอ ในขณะที่พวกเขากำลังฝึกฝนอยู่พิมพ์และกลุ่มคนที่ต้องการแย่งชิงพลังของระวีปรากฏตัวขึ้นพวกเขาโจมตีทาราระวีและยมอย่างรุนแรง การต่อสู้ดุเดือดพิมพ์ใช้พลังเวทมนต์ที่ทรงพลังและกลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังเธอก็เป็นนักรบฝีมือดีทาราและระวีพยายามต่อสู้อย่างสุดความสามารถแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆยมเข้าไปช่วยเหลือทาราและระวีเขาใช้พลังลึกลับของเขาเพื่อป้องกันพวกเขาและต่อสู้กับพิมพ์และกลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังเธอ การต่อสู้ยิ่งดุเดือดขึ้นยมพยายามที่จะทำลายพันธนาการของระวีกับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาตินั้นแต่พิมพ์ก็พยายามที่จะขัดขวางเขา ทารารู้ว่าเขาต้องทำอะไรเขาใช้พลังของตัวเองเพื่อช่วยเหลือระวีและยมเขาต่อสู้กับพิมพ์และกลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังเธอด้วยความกล้าหาญและความรักที่เขามีต่อระวี ในที่สุดทาราก็สามารถทำลายพันธนาการของระวีได้ระวีรู้สึกถึงความอิสระและความแข็งแกร่งเธอใช้พลังเวทมนต์ของเธอเพื่อต่อสู้กับพิมพ์และกลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังเธอด้วยความโกรธและความมุ่งมั่น พิมพ์และกลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังเธอพ่ายแพ้พวกเขาหนีไปโดยทิ้งความแค้นเคืองไว้เบื้องหลัง ทาราและระวียืนอยู่ข้างๆกันพวกเขาเอาชนะความมืดมนนี้ได้พวกเขารักกันและพวกเขาจะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดกาล ยมมองไปที่ทาราและระวีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภูมิใจเขารู้ว่าทาราและระวีได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาสามารถเอาชนะความมืดมนได้ ยมบอกลาทาราและระวีเขาจะกลับไปปฏิบัติหน้าที่ของเขาในการเฝ้าดูเวทมนต์โบราณเขาเชื่อว่าทาราและระวีจะสามารถปกป้องตัวเองได้และเขาหวังว่าพวกเขาจะมีความสุขด้วยกัน ทาราและระวีมองไปที่ยมด้วยความขอบคุณพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะไม่ลืมความช่วยเหลือของยมและพวกเขาจะจดจำบทเรียนที่พวกเขาได้เรียนรู้จากการต่อสู้นี้เสมอ จากหมู่บ้านเล็กๆที่ทาราพักอยู่บรรยากาศอบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุขเสียงหัวเราะและเสียงเพลงดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ทาราและระวีกำลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขาช่วยเหลือกันและกันและพวกเขาก็รักกันอย่างลึกซึ้ง ระวีเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังเวทมนต์ของเธออย่างชาญฉลาดเธอใช้พลังของเธอเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและปกป้องหมู่บ้านจากอันตราย ทาราเรียนรู้ที่จะใช้พลังของตัวเองเพื่อปกป้องระวีและช่วยเหลือเธอเขาเป็นนักรบที่กล้าหาญและเขาก็เป็นผู้ชายที่รักระวีอย่างสุดหัวใจ พวกเขาแต่งงานกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขามีลูกๆที่น่ารักและพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในหมู่บ้านเล็กๆนี้ แม้ว่าพวกเขาจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วแต่พวกเขาก็สามารถเอาชนะความมืดมนได้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความรักความกล้าหาญและความหวัง ทาราและระวีใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปพวกเขาเป็นแบบอย่างของความรักและความหวังให้กับทุกคนในหมู่บ้าน สาระร้ายจบลงด้วยความสุขและความหวังแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความอันตรายแต่มันก็เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความรักและความกล้าหาญที่สามารถเอาชนะความมืดมนได้